วันนี้ เป็น วันอังคารที่ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การที่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบท ในพระพุทธศาสนา ซึ่งต่างกัน เป็นสามเณรบ้าง เป็นพระภิกษุบ้าง ต่างมีกิจหน้าที่ อันพึงกระทำ แตกต่างกันไป แต่โดยภาพรวมแล้ว คือการศึกษา พระธรรมวินัย ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ซึ่งเรียกว่าปริยัติ ว่าสิ่งใด พระพุทธเจ้า พระองค์ ได้ตรัสสอนสั่งไว้ ประการที่สอง เรียกว่าปฏิบัติ เมื่อเรียนรู้ เกิดความเข้าใจแล้ว จำจะต้องปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผล กับตัวของผู้ปฏิบัติเอง เรียกว่าเป็นปฏิเวท ผลให้เกิดจากการปฏิบัติ ฉะนั้นกิจภาระหน้าที่หลักๆ ก็คือปริยัติ ศึกษา ทำความรู้ความเข้าใจ น้อมนำมาปฏิบัติ เกิดผลอันเกิดจากการปฏิบัติคือปฏิเวท ในการศึกษา ในประเทศไทย ท่านได้วาง หลัก วางขั้นตอนวางชั้นของการศึกษา เป็นพระภิกษุสามเณร ก็ศึกษา นักธรรม ซึ่งท่านแบ่งไว้เป็นนักธรรมชั้นตรี มันเป็นชั้นต้น นักธรรมชั้นโท มันเป็นชั้นกลาง นักธรรมชั้นเอก มันเป็นชั้นสูงสุด ของนักธรรม การเรียน นอกจากท่องบน ทรงจำ เพื่อให้มีหลัก หลักเพื่อนำไปปฏิบัติ หรือนำไปอบรมสอนสั่ง ก็ไม่ทิ้งหลัก เมื่อมีหลักดีแล้ว การปฏิบัติ ก็อยู่ในลู่ในทาง ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ก็ย่อมจะเกิดผล ได้โดยง่าย ถ้าหากเราไม่รู้หลัก หรือคิดเอง โอกาสที่จะเดินนอกลู่นอกทาง มันก็เกิดขึ้นได้ง่าย เรามีความตั้งใจ สมมุติให้ฟังว่าเรามีความตั้งใจ จะเดินทาง จากวัดนี้ ไปศาลากลาง จังหวัดชลบุรี อันนี้เอาใกล้ๆ ถ้าหากเรา ศึกษา ว่าจังหวัดชลบุรี อยู่ทิศใด จากที่วัดนี้ วิธีการเดินทาง ไปได้กี่เส้นทาง ไปด้านทิศไหน การเดินทางจะใช้เวลาเท่าไหร่ เราศึกษา แผนที่ เรียนรู้ จากการอ่านหนังสือบ้าง จากการ พูดคุย ชี้แนะสำหรับผู้ที่เคยเดินทาง การเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางสารกลางจังหวัด ก็เป็นเรื่องง่าย เราจะไปไม่หลงทาง ไม่ว่าจะนั่งรถไป หรือเดินไป แต่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลย ศาลากลางอยู่ตรงไหนทิศไหนอย่างไร ไปเองตามความคิด โอกาสที่จะเดินทางไปถึง ก็มีความ ยากลำบาก กว่าผู้ที่ศึกษาเส้นทาง ฉันใด การปฏิบัติ ก็ฉันนั้น ไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ อาศัยการคิดขึ้นเอง จึงทำให้ หลงทาง เสียเวลา ฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดี ที่เราได้ศึกษา ตามตำรับตำรา ตามคัมภีร์พระไตรปิฎก ศึกษาแผนที่เรียบร้อย คราวนี้หน้าที่เราก็คือ ต้องลงมือปฏิบัติ คือต้องเดินทาง ก้าวเดิน ศึกษาและไม่ปฏิบัติ ก็เพียงรู้ รู้อย่างเดียว ประโยชน์น้อย หรืออาจจะไม่เกิดประโยชน์ ที่เคยกล่าวให้ท่านฟัง เรารู้สูตรในการปรุงอาหาร รู้สูตรในการ หุงข้าวหรือทำอะไรก็สุดแท้แต่รู้สูตร แต่เราไม่ลงมือปฏิบัติ ไม่ลงมือหุงข้าว ไม่ลงมือทำกับข้าว และที่สำคัญ ไม่ได้รับประทาน ไม่ได้กิน ไม่ได้ฉัน ประโยชน์ก็ยิ่งไม่เกิดขึ้นกับตนเอง ฉะนั้นการปฏิบัตินี้ก็เช่นเดียวกัน เรารู้แล้วก็ต้องนำมาปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติแล้วผลนั้นเกิดขึ้น เหมือนกับเรารับประทานอาหารที่เราปรุง ความอิ่ม ประโยชน์ อาหารที่นำไปบำรุงร่างกาย ให้เจริญเติบโต หรือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มันก็เกิดประโยชน์ การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ผู้ที่ปฏิบัติ เช่นเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา หรือมีสัจจะ ที่จะปฏิบัติธรรมข้อหนึ่งข้อใด เช่นการอบรม พรหมวิหารสี่ อบรมฝึกความมีเมตตากรุณา ฝึก อุเบกขา ฝึกมุทิตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เราฝึก ให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา อย่างรู้และเข้าใจ ปลูกฝังความรักความสงสาร ในหมู่สัตว์ หมู่สัตว์ในที่นี้ตั้งแต่ตัวของเรา มีความเมตตา มีความสงสาร จิตที่มีเมตตาเกิดขึ้น กับจิตที่ไม่มีเมตตามันก็ต่างกัน ใหม่ๆเราอาจ จะยังไม่เข้าใจค่อยๆฝึก ว่าเมตตา มีความปรารถนาดี เมตตากรุณา มีความเมตตา มีความปรารถนาดี มีความสงสาร คนสัตว์ ที่มี ความ ทุกข์ มีความด้อยกว่าเรา มีจิตเมตตา มีจิตสงสาร พยายามฝึกอย่างนั้น จิตเราจะมีความอ่อนโยน มีความอบอุ่น มีความสุข เห็นบุคคลหนึ่งบุคคลใด มีความดีความงาม มีความเจริญก้าวหน้า ในสิ่งต่างๆ เรามีความยินดี อนุโมทนา ยินดีในความดีความงาม ด้วยใจจริง ว่าเป็นบุญเป็นวาสนา ที่เขาทำ ที่เขาสร้าง ทำให้เขาได้รับผล มีความดีความงาม มีความเจริญในด้านต่างๆ เราก็ยินดี ด้วยใจจริง ได้เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เราพยายามช่วยเหลือ เช่นเขามีความทุกข์ พยายามช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์ มีปัญหาอะไรต่างๆ พยายามขวนขวายช่วยเหลือเพื่อให้เขาพ้นจากภาวะอันไม่พึงปรารถนา โดยวิธีการต่างๆ แต่เมื่อทำแล้วสุดความสามารถ ไม่สามารถช่วยเหลืออันใดได้ เราก็ต้อง วางเฉย ไม่ ถึงกับทุกข์ เสียอกเสียใจ ร้องไห้ฟูมฟาย ก็ต้องวางเฉย พยายามแล้ว แต่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ก็ต้องวางเฉย เป็นอุเบกขา สิ่งเหล่านี้ก็ต้องฝึก ต้องฝึก เราเรียนแล้วรู้แล้วก็ต้องนำมาฝึกในชีวิตจริงๆ ที่จะต้องประสบ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง ในพรหมวิหาร ถ้าหากเราฝึกได้ เหตุการณ์ที่มันปรากฏขึ้น ผล ก็ทำให้เรามีความสุข ในทางด้านจิตใจ ไม่ทุรนเล่าร้อน อันนี้เป็นผลที่เกิดขึ้น ในเรื่องอื่นๆ วิธีการอื่นๆก็มีอยู่มากมาย ท่านที่เรียนนักธรรม ก็ จะเข้าใจ ในคุณธรรมต่างๆ เช่น ขันติโสรจะ เช่นกตัญญูกตเวที หิริโอตปะ ทำหมวดต้น แล้วก็ไล่ไปจนถึง ธรรมเกี่ยวกับการครองเรือน ธรรมของฆราวาส ก็คือธรรมที่ใช้ในการครองตนครองคนครองเรือน ก็มีหมด เราเรียนรู้ให้เกิดความรู้ความเข้าใจจำได้ อย่างน้อยๆ เวลาเราไปสอบวัดความรู้ ที่ท่านกำหนดวัดความรู้ เรียกว่าสอบนักธรรม เรามีหลัก เราก็ตอบได้ อธิบายได้ ผล ก็ย่อมทำให้เราสอบได้ อันนี้ใคร เป็นคนทำล่ะ ก็ตัวของเราเนี่ยเราสำคัญที่สุด พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นผู้ชี้แนะ เป็นผู้สอน ถ้าตัวเราไม่เอา อะไรเลย สอนอย่างไรก็ไม่จำ ไม่ขนขวาย ไม่ทบทวน สอบไม่ผ่าน ก็ใครล่ะก็ตัวของเรานั่นแหละ เป็นอันดับหนึ่ง ฉะนั้นจะเห็นได้ว่า การปฏิบัติ ทางปริยัติ เรียนรู้ ปฏิบัตินำมาฝึกหัดอบรม ผลคือ ปฏิเวธก็ย่อมจะเกิดขึ้น ด้วยตัวของเราเป็นสำคัญ แล้วก็มีหลักในการ ปฏิบัติ มีหลักยึด หลักก็เป็นทางให้เราดำเนิน ไปในลู่ทาง ไม่หลงออกข้างทาง จุดหมายปลายทางของการปฏิบัติ มันก็ย่อมจะเกิดขึ้น กับตัวของเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป